แม้จะเกิดมาด้วยร่างกายที่เป็นโปลิโอขาทั้งสองข้าง ต้องนั่งรถวีลแชร์ตั้งแต่ที่จำความได้ แต่กรไม่เคยรู้สึกว่าตนเองต่าง หรือด้อยไปกว่าคนอื่น Design Thinking คิดเปลี่ยนโลก กับเรื่องราวของพงศกรแปยอ เด็กหนุ่มจากขอนแก่น เจ้าของ 3 เหรียญทองพาราลิมปิกในหนเดียว นักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่ง และผู้เป็นเจ้าของ World Record สวัสดีครับ ผมอาร์มพิพัฒน์นะครับ ผมเชื่อครับว่าแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เชื่อเหมือนผมหรือเปล่า ก่อนอื่นมาลองฟังบทสัมภาษณ์ของกรย้อนกลับไปในปี 2559 จาก GQthailand กันครับ ผมมาจากขอนแก่น ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ขอนแก่น แต่เดี๋ยวก็กลับแล้วครับ รอรถซ่อมเสร็จก่อน ก่อนกำลังพูดถึงรถเก๋งครับ ซึ่งผ่านการดัดแปลงช่วงล่าง ให้คนที่เป็นโปลิโอสามารถขับได้ แต่นอกจากรถยนต์กันแล้วนะครับ เขายังมีวีลแชร์คู่ใจ เห็นอย่างนี้คันละเป็นแสนนะครับ เพราะวีลแชร์สำหรับการแข่งขันจะต้องเป็นวัสดุพิเศษที่มีน้ำหนักเบาที่สุดแต่ยืดหยุ่นสูง เพื่อให้ได้ความเร็วสูงสุด ในลู่วิ่งมันจะแนบชิดเป็นหนึ่งเดียวกับเจ้าของ ราวกับว่าเป็นขาของกรเลยล่ะครับ ซึ่งกรสามารถพาเจ้าสิ่งนี้เคลื่อนที่ได้ 400 เมตร เร็วที่สุดในโลก ตอนเด็กๆผมไม่รู้เรื่องเลย ไม่คิดจะเป็นนักกีฬา วันๆก็เอาแต่เล่นกับเพื่อน เหมือนกับเด็กคนอื่นๆ อยู่โรงเรียนสำหรับคนพิการ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าตนเองต่างจากคนอื่นสักเท่าไหร่ จนอาจารย์สากลทัพสมบัติ ชวนให้รู้จักกับการแข่งวีลแชร์เรซซิ่งที่สุโขทัยเกม ตอนนั้นก่อนอายุได้ 13 ปี ซ้อมอยู่เดือนเดียวแล้วก็ไปแข่ง และได้เหรียญทองแดง แค่ลงแข่งครั้งเดียวนะครับ ก็ได้ฉายาว่าวีลแชร์สลาตัน นอกจากสมญานามกันแล้วนะครับ ฝีมือก็ยังเข้าตานักกีฬาแชมป์เก่าครับ อย่างพี่ประวัติแล้วก็พี่เรวัตถึงขั้นที่ว่าพี่ประวัติวโฮลัม และอีกคนหนึ่งที่มีบุญคุณก็คือพี่เบิ้มเรวัตตานะ ถึงกับไปขอพ่อแม่ของกรเข้าสู่สนามแข่งขันอย่างเต็มตัว และได้มอบวีลแชร์สภาพดีให้กับกรด้วยครับ นับตั้งแต่วันที่กรเริ่มฝึกซ้อมอย่างจริงจังในปี 2552 ถึง 2559 เป็นเวลาถึง 7 ปีนะครับ กรก็ได้ลงแข่งขันในเกมคนพิการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นั่นก็คือพาราลิมปิกเป็นครั้งแรก โดยเป็นนักกีฬาวีลแชร์ที่อายุน้อยที่สุดในสนามครับ และจบเกมด้วยการคว้า 2 เหรียญทองวีลแชร์เรซซิ่ง 400 เมตร และ 800 เมตร ชายประเภท T53 และ 1 เหรียญเงินวีลแชร์เรซซิ่ง 100 เมตรชาย T53 ครับ และทำให้คนไทยได้เฮกันทั้งประเทศ ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับ ผมว่าถ้าการแข่งขันพาราลิมปิกในทุกครั้ง มีการถ่ายทอดสดเหมือนกับโอลิมปิก หรือฟุตบอลโลก ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะให้กำลังใจนักกีฬาเหล่านี้ได้เต็มที่มากกว่านี้อีก คิดแบบนี้ไหมครับ เพราะนักกีฬาพาราลิมปิกทุกคนเขาก็ตั้งใจซ้อม และลงแข่งไม่ต่างจากนักกีฬาโอลิมปิกทั่วๆไป แต่ถ้าเป็นความคิดผมนะ ผมว่านักกีฬาพาราลิมปิกทั้งหลายเนี่ยเขาต้องใช้กำลังใจมากกว่าซะด้วยซ้ำ ซึ่งคำตอบนี้จะจริงหรือไม่ มาลองฟังกันดูครับ ถ้าถามว่าเวลาท้อแท้ กรให้กำลังใจตัวเองอย่างไร กรกลับตอบว่า ไม่รู้สิครับ ผมไม่เคยท้อนะ คือมันมีอะไรให้ทำเราก็ทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะไม่มีเวลามาท้อแท้ อุปสรรคของผมจะมีก็แค่ตอนแข่ง บางทีถ้าเครียดมาก ผมจะปวดขา คือมันจะสั่นแล้วก็บังคับลำบาก กรก็เลยต้องพยายามที่จะไม่กดดันมาก อีกคำถามหนึ่งที่ผมว่าถ้าถามแล้วทุกคนต้องสะอึกแน่ๆเลยล่ะครับ กรเคยรู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยไหม แต่กรกลับส่ายหัวและตอบว่าไม่อะ อาจจะเป็นเพราะผมโตมากับคนพิการด้วยกัน ก็เลยไม่มีใครล้อใคร แล้วเคยคิดอยากมีขาเหมือนคนอื่นไหม ไม่ล่ะครับ กรส่ายหน้าอีกครั้ง ข้อดีคือผมไม่คิดมาก ก็เลยไม่คิดอยากได้โน่นได้นี่ ที่ได้เหรียญทองมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกัน แค่ตั้งใจทำให้ดีที่สุด พอได้มาแล้วมันก็ดีนะ กรตอบแบบเรียบง่าย หมายความว่าไม่รู้สึกว่าจะชนะเลยเหรอ กรตอบว่า ไม่รู้สึกว่าจะได้เหรียญทองครับ แต่คิดว่าน่าจะได้สักเหรียญกลับไปบ้างแหละ กรบอกว่าการคิดมากไม่ทำให้อะไรนั้นดีขึ้น ไม่ช่วยให้เขาหายพิการ และแน่นอนที่สุด การคิดมากไม่ได้ทำให้เขาไปได้เร็วกว่าเดิม ยิ่งตอนแข่งเราต้องคิดให้น้อยที่สุดครับ ความคิดทำให้กังวล และพอกังวลก็กดดัน เวลาคนที่กดดันผลงานก็ออกมาไม่ดี ในการแข่งขันพาราลิมปิกเกม 2020 ที่โตเกียว พงศกรสร้างสถิติโลกใหม่ในการแข่งขันประเภท 400 เมตร T53 โดยเวลา 46.61 วินาที และระยะ 100 เมตร ประเภท T53 ที่สามารถทำลายสถิติพาราลิมปิกได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่นั้น ผ่านมาไม่กี่วันกรก็สามารถคว้าเหรียญทองที่ 3 กับการแข่งขันล่าสุดในระยะทาง 800 เมตร ที่สามารถทำลายสถิติพาราลิมปิกได้อีกครั้งในเวลาเพียง 1 นาที 36.67 วินาที ซึ่งถึงแม้ว่าช่วง 400 เมตรแรกจะถูกนำไปก่อน แต่กรก็สามารถแซงกลับคืนมาได้ และเข้าสู่เส้นชัยเป็นคนแรกอย่างคาดไม่ถึง จากเด็กที่เกิดมาแล้ว แค่จะเดินด้วยขาของตัวเองก็ยังทำไม่ได้ แต่แค่เพียงเขาตัดสินใจที่จะเล่นกีฬาอย่างจริงจัง ชีวิตของเขาก็กลับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ และในวันนี้ชื่อของกร พงศกรแปยอ ในฐานะแชมป์โลกวีลแชร์เรซซิ่ง ภาพที่กรเคยมองพี่ประวัติและพี่เรวัตในวันนั้น มาถึงวันนี้ น่าจะกลายเป็นภาพของกรที่จะมาเป็นต้นแบบและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในยุคนี้ต่อไป นอกจากกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งยังมีนักกีฬาไทยอีกมากมายนะครับ ที่ร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ และถ้าเพื่อนๆได้ชมการแข่งขัน คงจะคิดเหมือนกันนะครับว่า นักกีฬาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก และคุณล่ะครับ ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นหรือเปล่า ขอบคุณข้อมูลจาก gqthailand.com การกีฬาแห่งประเทศไทย The Standard และถ้าคุณคิดว่าพอดแคสต์นี้สามารถสร้างแรงบันดาลใจ Inspiration ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ ฝากกดแชร์ไปไว้ที่หน้าจอโซเชียลของตัวเองกันด้วยนะครับ ผมอาร์มพิพัฒน์ขอบพระคุณจากใจ สวัสดีครับ Design Thinking คิดเปลี่ยนโลก